ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับต้าวหยองยุคลเดชระเบียบวาทศิลป์ขอโชว์ลีลาคิวบูในละครเรื่องไอ้หนุ่มรถไถทางช่อง8พร้อมกับรับบทลูกชายที่แสนดีขับรถให้คุณพ่อขี่ให้คุณพ่อนั่งนั่นก็คือคุณพ่อเอ๊ะ ภักดีในวันที่คุณพ่อไม่สบายและสุดท้ายพี่น้องครับผมต้าวหยองยุคลเดชและเต้าท็อปนรากรเต้าพี่เต้าน้องมาขอแห้งใจให้มุเจ้าไปซอยเชียร์ในเด้อที่งานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์วันอาทิตย์ที่17นี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันเป็นแนวใดนอปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับอัปเดตเรื่องราวของต้าวหยองเลยพี่น้องครับผมวันนี้มีหลายประเด็นแห้งนะฮะอุ้ยเรื่องแรกพี่น้องครับผมต้าวหยองนะฮะนี่เดโชลีลาคิวบูเตะต่อยโอ้โหโอ้โห บอธรรมดาพี่น้องครับผมในละครเรื่องไอ้หนุ่มรถไถทางช่อง8นะฮะว่าอยากว่าอยากโสวาจริงๆแล้วละครเรื่องนี้หนุ่มเจียระกันเล่นคือการแสดงคือกันพี่น้องครับผมต้องรอติดตามนะฮะไอ้หนุ่มรถไถทางช่อง8พี่น้องครับผมซึ่งกะมีเบิร์นปทุมราชเล่นพร้อมนะฮะมีต้องเตพระเอกจากเอ้ยไม่ใช่ต้องเตสิ <laughs> ไอ้ตาต้านะฮะตาต้าพระเอกจากซับเปลือพี่น้องครับผมร่วมถึงต้าวหยองนะฮะกันเล่นเช่นเดียวกันแล้วก็เต้าหนุ่มเจียระก็เล่นนะฮะคอยเล่นเป็นตึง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 เล่นเป็นหมอกันแล้วกันบอกไว้ก่อนพี่น้องครับผม ตอนแรกว่าสิบอกว่าให้เซอร์ไพรส์ว่ามีอย่างเซอร์ไพรส์พี่น้องครับผมต่อรอติดตามนะฮะคอยเล่นนี่ก็คือม่วนที่กันพี่น้องครับผมแต่ว่าตลอดการถ่ายทำไม่ได้เจอต้าวหยองเลยพี่น้องครับผม หนุ่มจิระกับต้าวหยองนี่ก็คืออยู่คนละส่วนกันฮะอยู่คนละฉากกันเพราะว่าอย่างคอยนี่สิอยู่ในโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ ค่อยจะได้ถ่ายในโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าต้าวหยองนี่ก็สิไปมองนั้นมองนี้พี่น้องครับผมเอ้าเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเนาะถ้าเกิดละครเรื่องไอ้หนุ่มรถไถ on air เดี๋ยวเฮามาว่ากันเดี๋ยวหนุ่มจิระมาบอกสู่ฟังแต่แน่นอนพี่น้องครับผมหนึ่งในฉากที่อยู่ในละครไอ้หนุ่มรถไถนะฮะบอกเลยว่าฉากนี้เด็ดดีดวงอุ้ยอย่างหนุ่มจิระคือเด็ดดีดวงมันแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นท่วงท่าลีลาของต้าวหยองที่แบบว่ามาโชว์แบบคิวบูจังสิเราพี่น้องเนาะแต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องครับผมในเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวโชว์คิวบูพอ เอาเป็นแบบใดเป็นน้ำจิ้มให้มุ้เจ้าได้เมืองกันนิดๆน้อยๆกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวหลังจากเมืองคิวบูจบปุ๊บหนุ่มเจียระภาพไปเมืองอันนึงอุ้ยน่ารักน่ารักต้าวหยองและคุณพ่อเอภักดีดูแลกันดีๆเป็นจังไหนเอาไปเมืองคิวบูกันก่อนพี่น้องครับผม เอานั่นล่ะพี่น้องครับผมนี่คือบางส่วนจากละครนะฮะหนุ่มจิระก็มาจากคุณแม่นั่นเองนะครับผมเพิ่นเอามาลงไว้กันแล้วมาเว้าต่อสู่มุเจ้าฟังแต่บัดที่นี่พี่น้องครับผมเห็นว่าโหดๆแบบนั้นอู้หน้าหวานๆทำไมเตะต่อยได้ดีจังเลยได้โหดจังเลยแต่มุมอีกหนึ่งมุมพี่น้องครับผมในวันที่พ่อเอภักดีบ่สบายในวันที่คุณแม่บ่อยู่นะฮะต้าวหยองรับบทคนขับรถเป็นลูกชายที่แสนดีขับรถให้คุณพ่อขี่ในวันที่พ่อไม่สบายวะซานพี่น้องครับผมนี่คือ น้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์นะฮะเอามาลงไว้เองเอามาบอกไว้เองพี่น้องครับผมหนุ่มจิระก็เลยมาบอกต่อคนวาจังสี่นะครับในวันที่คุณพ่อไม่สบายคุณแม่ไม่อยู่เลิกงานแล้วขออนุญาตขับรถพาคุณพ่อกลับบ้านนะครับเฉพาะกิจนะครับวาซานไปเมืองบรรยากาศด้วยล่ะพี่น้องครับผมว่าน้องต้าวหยองขับรถเฉพาะกิจเนี่ยเป็นจังไดแน่เอ๊ะ นี่คือการขับรถเทือแรกๆของต้าวหยองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมไม่เคยเห็นต้าวหยองขับรถเลยนะฮะแต่ว่าไปเมืองพี่น้องเอาไปเมืองพร้อมกันครับ
วันนี้พ่อไม่สบาย เลยขอเป็นคนนั่ง เลยจ้างโชเฟอร์มาขับใหม่นะครับ วันนี้ให้ทางตรงอย่างเดียวครับ ขับอยู่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไป
แต่พ่อนอนไม่หลับ เพราะว่าพ่อแบบไม่สบายใจ
ต่อไปก็ มีเวลาก็จะเอาเข้า โรงเรียนสอนขับเพื่อให้เขาสอนกฎจราจรทักษะหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้ก็คือ ใช้ทักษะประสบการณ์ที่นั่งไปกับพ่อ
หนูจอดที่หมู่พ่ออีก
จอดนิ่มอยู่ สำคัญตอนแซง กับ สภาวะฉุกเฉินอยู่กับลูกตัดสินใจว่า ตัดสินใจ
ปาดหน้าเขา
จะสวิสวะปาดหน้าได้สวยงามได้ดีเหมือนพ่อไหม
น้อยๆพ่อก็เอา
เอาแล้วพ่อดีไหมพ่อปลอดภัยไหม
เป็นงูกลัวไง
คนขับเขารู้ไงเขารู้ว่าเบรกมันเป็นยังไง ระยะมันเป็นไงคือขับไปขับไปเดี๋ยวประสบการณ์มันจะทำให้เรารู้กำหนดกฎเกณฑ์เองว่า แค่นี้เราถึงเราได้อยู่นะประมาณเนี้ย ฝีเท้าเราก็จะอยู่กับ ความสามารถนั้นว่ารถเรา ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ พ่อกินยานอนหลับแล้วครับ
โอ้ นี่แหละพี่น้องครับผมลูกชายที่แสนดีดูแลคุณพ่อนะฮะ เอาละพี่น้องครับผมได้เมืองคิวบูจากละครทางช่อง8ไอ้หนุ่มรถไถละได้เห็นบรรยากาศกับคุณพ่อเอทีเป็นลูกชายที่แสนดีละ บัดที่นี่พี่น้องครับผมอีกหนึ่งบทบาทนะฮะการเป็นนักร้อง พร้อมหรือยังที่จะไปเจอต้าวหยองและเต้าท็อปนะฮะพี่น้องครับผมวันอาทิตย์ที่ 17 นี่นะครับ นั่นก็คืองานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เจอแท้แน่นอนพี่น้องครับผมต้าวหยองยุคลเดชและเต้าท็อปนารากรสองพระเอกหมอลำเต้าพี่เต้าน้องจากระเบียบวาทะศิลป์มาเยือนเวทีลูกทุ่งสแควร์อีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ มาโชว์เสียงหวานๆเสียงเพราะๆผลงานเพลงไหน เต้าพี่เต้าน้องเด้ ต้องรอฟังพี่น้องครับผมว่าสินารักบ่โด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  <laughs> สักอย่างหนึ่งเนี่ยเนาะรวมถึงท็อปลาล่าก่อนพี่น้องครับผมฮักว่าจำที่คำชะโนดนะฮะเป็นผลงานเพลงที่ออกจากทางบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับเป็นความร่วมมือกันเนาะบริษัทท็อปไลน์กับระเบียบวาทศิลป์นั่นเองนะครับผมเอากำลังใจอยู่สายแม่แม่ FC อยู่สายแฟนคลับแฟนเพลงไปให้แห้งอกแห้งใจหนาเวทีน้องต้าวหยองยุคลเดชและพี่เต้าท็อปนารากรแน่กันแล้วกันนะครับย้ำด้วยพี่น้องเด้อวันอาทิตย์ที่ 17 นะครับผมมีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นอกจากนี้พี่น้องครับก็มีศิลปินมากหน้าหลายตาเลยบ่ว่าจะเป็นเอ้ยจินตลาพูนลาภหรือว่าน้องลีโออาทิตย์รวมถึงออฟสุรพลจากหมอลำไอดอลนะครับ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี พี่แช่มแช่มราม แล้วก็คุณขวัญข้าวธิดารินซีสาวจากทางแกรมมี่โกลด์พระสิทธิ์น้องหินฮาวหรือว่าน้องป่านปานชีวานะครับผมอุ้ยทีมดีเจเกาซิมลูกทุ่งรักไทยกลับไปด้วยเช่นเดียวกันนี่ดีเจหนุ่มเจระก็ไปนะจ๊ะ <laughs> และดีเจท่านอื่นๆก็ไปเช่นเดียวกันพี่น้องครับผม ไปเจอไปม่วนกันนาฮานไปฟ้อนวันๆกันนาฮานพี่น้องครับผมเอาอย่าลืมไปเจอกันเด้อกับงานลูกทุ่งสแควร์นะครับ นี่คือทั้งหมดพี่น้องครับผมอัปเดตเรื่องราวของน้องต้าวหยองให้ฟังรวมถึงคอนเสิร์ตดีๆเนาะพี่น้องเนาะที่เราจะได้เจอกันนะครับ ผ่านทางรายการจักรวาลลูกทุ่งกบักหลานหนุ่มเจียระพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเมื่อหอดตอนนี้แล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์และฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่ว่าใครจะไปเจอกันบ้าง ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะจิระเล่นจิระเล่ามาสิว่าสู่ฟังสวัสดีครับ